ก็แปลกนิดนึงแหละครับที่ทำไมเขาไม่รู้
สนับสนุนโดย เซอร์เทนตี้
หกนาฬิกาสามสิบสามนาทีเชิญที่หน้าจอทีวีเรื่องความรักของพรเนี่ยมันหลอนเหลือเกินจริงๆไม่แน่ใจว่าโลกกี่ใบกันแน่
อืม
ค่ะ
ครับ
โลกของคุณพรกี่ใบกันแน่แต่ว่ากิจช่างกิจเป็นหนึ่งในโลกหลายใบของพร
อืม
โดยที่กิจเองคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นโลกใบที่สองเท่านั้นฮะแต่ใครจะคาดคิดว่าพอเวลาเราเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันจะได้รู้ว่าโอ้โหพรมัน
มันทับซ้อนเป็นจักรวาลระบบสุริยะได้เลยนะ
ซึ่งกิจไม่รู้
อืม
กิจรู้ว่าตัวเองเนี่ยอ๋อไอ้ใหม่มันมีแค่คนเดียวจัดการมันแต่
อืม ครับ
ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นคือหลังจากที่ข่าวมันออกไปข้อมูลนี้ถึงหู
เออ
กิจแล้วคุณดูหัวใจ
ครับ
รู้แล้วเหรอ
มันดิ มันรู้แล้ว
เหรอ
พอกิจรู้เกิดอะไรขึ้น
โอ้โฮ
มันตกใจ
ช็อกไหม
ช็อกช็อกซ้อนช็อก
เออ
สิ่งที่ช็อกแรกคือเฮ้ย กูไม่ใช่แค่คนเบอร์สองเหรอวะกูเป็นผัวน้อยผจญภัยเหรอวะ
อืม
อืม
ขนาดนั้นเหรอช็อกที่สองช็อกที่สองคือเขาด่า
ครับ
เออ
ด่ากิจจำได้ไหม
ไอ้ ไอ้เบี้ย
ไอ้เลวมึงไปนรกเถอะสิ่งนี้มีคนเอาข้อมูลไปให้กิจนี่คือ
เออ ถึงถามไงน้องถามตั้งแต่วันแรกว่าเวลาเรียกกันป้ามาป้ามาแต่พอมาออกสื่อไอ้กิจมึงติดคุกไปเลยโอ้โห
เอาเสียงนี้อีกทีได้ไหมเสียงที่ด่ากิจโดยที่กิจไม่รู้แต่ตอนนี้กิจรู้แล้ว
เออ
กิจมึงเลวมากใจ
นู้นทักมามีผัวไม่มีผลเลยเออถ้าอยากให้สามีกลับบ้านพี่ต้น
ครับครับครับ
ทำยังไงถึงอยากกลับบ้าน มีวิธีไหมสำหรับผู้ชายอ่ะ
แค่เขามองไกลๆอ่ะ มาคุมันมาถึงนี่เลย
<laughs> แล้วก็รีบแล้วใช่ไหม
ต้องค้อนด้วยไหม
เออ
กลับเลย
ต้องมองค้อนมองแรง
เออ
มองแรง
มองธรรมดาก็รู้เรื่อง
หรือว่า
อ้าว
ละ
ถ้าถ้าในมุมของผู้หญิงนะอาจจะต้องแบบว่า
เหรอ
คุณคุณพรเนี่ย
อืม
ลองอาจจะเปลี่ยนการแต่งกายให้มันดูแบบน่ารักสดใสมุ้งมิ้งเปิดบ้างอะไรบ้างแบบผัวกลับมาบ้านจะได้แบบอุ้ยวันนี้ชุดใหม่เห
เหรอ
ชื่นตาชื่นใจ
รอ เออเปลี่ยนสีลิปสติกหน่อยหรือว่าแบบเปลี่ยนทรงผมบ่อยๆเออแต่ดิฉันใช้วิธีนี้นะศัลยกรรม
อืม
แฟนจะบอกหุ้ยเหมือนได้แฟนใหม่ตลอดเวลา
เหรอ?
เออเทคนิคนี้ดีนะ
เออ ศัลยกรรม
เออ
เข้าท่าเข้าท่า
เออ
เออ ว่าแล้วก็นัดหมอก่อนนะครับ
เออไม่ไม่แต่
เอา
<chuckles>
แต่จริงๆอ่ะผู้สื่อข่าวโอ๊ยไม่ได้ใส่ชื่อพี่ผู้สื่อข่าวด้วย
อืม
ทำไมฮะ
เขาส่งออนไลน์ป้าเอาจริงอยากได้
เนี่ย
อยากได้ <chuckles> เออ
วนกลับอีกแล้ววะ
ที่ไหนนะ เอา เอาจังหวัดก่อน
สุรินทร์
โอ้โฮ อยู่ไกลเหมือนกัน
เอออยู่ไกลเหมือนกันค่ะ
อืมแต่สรุปคือไม่ใช่พี่พรที่ที่
คนละพร
คนละพร
คนนี้นะคนละ
กัน
แต่กลายเป็นว่า
พร
เออ
ไปลงนะหน้าทองมาเหมือนกันเออแล้วก็แบบแต่สักเป็นแบบไม่ไม่ได้สักเป็นสีอาจจะสักน้ำมันทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีผู้ชายมาติดเหมือนกัน
ใช่ เออ ครับ
เอองงเหมือนกันมันมันช่วยได้จริงๆเหรอคะ
เออ ส่วนพรนี้ยังไม่มีข่าวว่ารีบเอาของไปคืนอาจารย์
ยังยัง
ฮะ
ยังไม่มีค่ะ
นะฮะ อ่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับ ช่วงหน้าตามกันต่อกับพี่สาวผู้ก่อเหตุยิงคนตายที่ไปโวยวายกับตำรวจตอนทำแผนน่ะ
จำได้ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยกันจอมพลังออกมาเดือดปุดๆเลยนะ บอกว่าเฮ้ยตรวจสอบแล้วพี่สาวของคนก่อเหตุเนี่ยเป็นตำรวจใช่ไหม
อืม
ไปดูพฤติกรรมหน่อยแบบนี้ถือว่าใช้อำนาจเกินกว่าเหตุหรือเปล่าครับ
ให้การชั้นศาลเท่านั้น
มายืนตะโกนซึ่งญาติเป็นตำรวจด้วย นะมาตะโกนให้คำแนะนำผู้ต้องหาในคดีฆ่าอย่างอุกอาจ
ฉันจะร้องไห้เป็นครั้งสุดท้าย แค่อีกครั้งที่จะยอมให้น้ำตามันไหล จะลบทุกรอยน้ำตา
ราตรีสวัสดิ์ลูก
อยากให้ลูกเป็นเด็กสมดุลต้องทำยังไง
ราตรีสวัสดิ์ลูก
ทำยังไงก็ได้แต่ให้เขานอน เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมงหนึ่งในวิธีของสามเหลี่ยมสมดุล
ดึกแล้วไม่ต้องสั่งเยอะนะ
เคไหมกรดเกินท้องอืดจากโรคกระเพาะอาหาร เครมิลไม่ต้องเคี้ยว เครมิลลดกรดขับลมแบบ two in one บรรเทาอาการปวดท้องจากโรคกระเพาะอาหารและกรดไหลย้อนเนื่องจากกรดเกิน เครมิล two in one ไม่ต้องเคี้ยวเคไหมสลักของชยา
รวมญาติตั้ง ยี่สิบ คน เมนูอะไรเดียพี่ก้อง
ถามคนนี้เลย
ต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเอง ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่คัดสรรจากโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควินัว ข้าวถั่วเหลือง พร้อม เอช เอ็ม บี โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ จัดชุดใหญ่มาเลย
แม่หนูยังเจ๋ง
เลือกสิ่งดีๆให้คนที่เรารัก Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง
กันแดดเนื้อบางเบา แต่ช่วยปกป้องสูงสุดเหรอ
ต้อง L'Oreal Paris ยู วี Defender Invisible Fluid บางเบา ยี่สิบ เท่า รู้สึกเหมือนล่องหน เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกช่วยปกป้องขั้นสุด กันน้ำ ทนเหงื่อ ยู วี Defender Invisible Fluid ใหม่แบบซองลองเลย
เพราะเราคู่ควร
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและให้ผมหอมสดชื่น มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
ซื้องานแฟนมีตเย็นนี้
สักแล้วจ้า
หืมยังไม่นับอยู่เลยอะลองนี่เลยโอโมพลัสสูตรน้ำโฉมใหม่ที่มี Duo Boost ช่วยลดกลิ่นอับหอมนาน สี่ สัปดาห์ มั่นใจสะอาด หอม
ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งและราคาพิเศษ วันนี้ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
หากร่างกายขาดวิตามินซี แนทซีแบบเม็ด และแนทซีเอสเตอร์แบบชง จะแบบเม็ดหรือแบบชง ก็ใช้รักษาอาการขาดวิตามินซีได้ แนทซีจาก
Mega We Care
กาแฟผงละเอียดสีทอง หอม นุ่ม ไม่เหมือนใคร
Nescafe Gold Crema เท่านั้น
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
มือแห้งพอล้างจานทุกวัน
แต่ไม่ใช่แก่แม่ผม
ใหม่ Sunlight Plus Clean and Care พร้อมแมมโนมอยเจอร์แรงบันดาลใจจากโลกสกินแคร์ช่วยขจัดคราบมันแบบ extra แคร์มือคุณแบบ extra
สไลด์แกลลอนราคาพิเศษ วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชดา อร่อย
ชดาร้อย ชดาลำ ชดาแซบ แซบร้อย อร่อยลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน แถมมีหลายเฉดสีให้คุณเลือกสวย ปิดผมขาวได้สนิท ให้สีผมสวยด้วยตัวคุณเองสิคะ เลือกสวยได้ในแบบที่คุณโอเค
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซอง โลตัส
ยาหม่องตราถ้วยทอง ใช้บรรเทา อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆ ได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตราถ้วยทอง
กาแฟผงละเอียดสีทอง หอม นุ่ม ไม่เหมือนใคร
Nescafe Gold Crema เท่านั้น
สนับสนุนโดย Waxy Car Wash ล้างแล้วเคลือบเงาทันที ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรสกัดจากอ้วยอันโอสถ แก้ไข้ แก้ร้อนใน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่าย อร่อยเข้มเต็มซอง ยาแก้ไอตราอาปาเช่ และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อม บอกแล้วไงไออาปาเช่
เจ็ดโมงหกนาทีค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ที่เรารายงานกันไปว่าการจับกุมตัวในอาร์มที่ไปก่อเหตุยิงผู้เสียชีวิตที่เป็นหลานกำนันกลางถนนในขณะที่เขาเพิ่งส่งลูกไปโรงเรียนแล้วยิงแบบอุกอาจมากๆเสียชีวิตอยู่ริมถนนหลังจากนั้นก็หลบหนีไปพอเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวได้นะคะก็นำมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่ว่าระหว่างนั้นจำได้ไหมคะว่าพี่สาวของเขามายืนตะโกนอาร์มอย่าชี้อาร์มอย่าพูดอาร์มไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวไปให้การในชั้นศาลซึ่งเรายังตั้งข้อสังเกตเลยว่าระดับตำรวจที่มานั่นก็ระดับสูงนะคะแต่ทำไมยืนนิ่งกันเป็นจ่าเฉยยืนกุมไข่กันหน้าหงอยไปหมดเลยวันนี้ย้อนดูกันอีกสักทีค่ะ